กราบสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องคือเก่าเด้อครับ ตักสิลาสารคามครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชม สวนนี่ก็คือข่า อันนี้ข่าอายุ5 เดือนนะครับพี่น้องข่าอายุ5 เดือนแต่ว่าปลูก แบบบ่ยกร่องครับพี่น้อง ปลูกแบบบ่ยกร่อง ก็ถือว่าใช้ได้งาม แต่ว่ามันก็อยู่กับสภาพดินเด้อครับพี่น้องอันนี้ดินเป็นดินทราย เป็นดินทรายทรายล้วนมันสิบ่อมน้ำครับพี่น้อง ความพิเศษของดิน เป็นดินทรายแบบบ่อมน้ำมันก็สิบ่มีผลกับ ก็สิบ่เฮ็ดให้ข่ามันใบ แห้งใบไหม้ครับ ใบก็สิ งาม เขียวสด อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ปลูกแบบเป็นบ่เรียงแถวปานใดเพราะว่าหยังว่าที่แรกเพิ่นก็เป็นไอ้สิเป็นสวนผสมเด้ครับ อันนี้เอามาสามบ่แม่นสามหม้องตายเลยครับคือว่าแต่ก่อนมันสิเป็นกล้วยครับหม้องนี้ครับ เป็นกล้วยสวนกล้วยนำแน่ พอเอากล้วยออกแล้วก็สิเอาข่านี่มาเสริม ครับมาเสริมไว้ ลำใหญ่งามครับพี่น้อง เป็นลำใหญ่งามขนาด ก็อาจจะบ่เรียงแถวมีก่อน้อยก่อใหญ่นำแน่ปลูกบ่พร้อมกันนำแน่ครับพี่น้อง บ่แม่นว่าปลูกพร้อมกันแล้วบ่ซ้ำกันเด้อันนี้อันซุมก่อใหญ่ๆปลูกแต่ก่อนครับพี่น้อง ปลูกแต่ก่อน แล้วก็คือจังซี่ครับกล้วยสิมีกล้วยมีต้นม่วงต้นหยังเพิ่นมาปลูกแต่ก่อนแล้ว สิครับ พอกล้วยออกจังซี่ก็เอามาเสริมจังซี่ก็ประมาณเอาข่ามาแทน จังซี่ก็ดีแต่ว่าคันปลูกห่างๆจังซี่เห็นบ่พี่น้องสังเกตเบิ่ง ถ้าปลูกห่างๆลำมันสิใหญ่ก่อสิใหญ่พร้อมครับเริ่มใหญ่แตก หน่อก่อใหญ่แล้วครับพี่น้อง ข่า5 เดือนเด้ครับพี่น้องนี่บ่แม่นข่าใหญ่เด้ครับเอาบ่แม่นข่าตะโดนครับ ข่าก็สิมีอายุแค่5 เดือน ครับ อยู่นี่ก็ <coughs> 30-40 ลำแล้วเด้ครับนี่ ครับ30-40 ลำอันนี้ที่เห็นจังซี่ก็เป็นลำเก่าครับพี่น้องลำเก่ามันสิเฉามันสินั่นลงไปของมันเองครับ <coughs> ใบนี่งามครับพี่น้อง ครับแต่ว่ากันก่อนเฮาสิเฮ็ดคือเพิ่นก็ต้องเบิ่งดินเฮาซะก่อนเด้อครับพี่น้อง ต้องเบิ่งดินซะก่อนว่าดินเฮาเป็นดินแบบชนิดใดดินเหนียวบ่ดินลูกรังบ่จังซี่ครับ แต่ดินลูกรังนี่ก็ดีอยู่ ดินลูกรังจังซี่ครับก็บ่ต้องยกร่องก็ได้คันผู้ใดบ่อยากยกร่องแต่ว่าคันตามที่จริงแล้วคันมันดินสภาพใดก็แล้วแต่ถ้าอยากให้ดีที่สุดแต่ตัดปัญหาตัดไฟแต่ต้นลมก็คือบ่ต้องก็ต้องยกร่องไปเลยครับพี่น้อง ให้ยกร่องไปโลด ยกร่องที่แรกเฮาก็ปลูกนำร่องแหละครับ ยกร่องที่แรกเฮาก็ปลูกนำร่อง ใบนี่ใหญ่งามครับพี่น้อง งามคักพุ่นล่ะครับ พุ่น ผมถือว่ามันงามคักอยู่ ข่าอายุ5 เดือนแต่ว่า คันเบิ่งเขามาเบิ่งใกล้ๆจั่งซี้ก็คือจั่งข่าบ่เสมอกันอันที่จริงแล้วมันก็ คันปลูกพร้อมกันเสมอกันดีอยู่ครับเพียงแต่ว่ามันบางกอจั่งซี้เพิ่นก็มาเสริม ไว้ซื่อๆ จั่งซี้ครับ มาเสริมไว้ จั่งซี้ครับ ก่อใหญ่ ก่อใหญ่อยู่เด้ครับ พู้นล่ะครับลำก็ใหญ่ ลำก็ใหญ่ก็เสมอกันไปหมดครับจั่งซี้เป็นก่อใหญ่สมบูรณ์ครับ ข่าส่ำนี้ก็คันอายุส่ำนี้แล้วก็ ถ้าพี่น้องเอาไปแล้วก็อย่าเพิ่งไปขยายเด้อครับให้มันได้อายุ8 เดือนครับอย่างต่ำคือ8 เดือน ถ้าครบ8 เดือนแล้วก็เรายังขยาย แยกออกเป็นกอนะครับแยกออกไป แต่ว่าคันเราสิตั้งใจปลูกอีหลีอีหลีเราก็ต้องให้เรียงกันเป็นแถวจั่งซี้ครับ วัดระยะห่างพร้อมเด้อครับพี่น้อง ให้วัดก็ระยะห่างแต่ว่าคันเรามีที่หลายผมแนะนำให้ปลูก2 เมตรพอดีเด้อพี่น้องให้ปลูก2 เมตรครับ ระยะห่างกว้าง2ยาว กว้าง2ยาว2เหรอครับ2 คูณ 2ก็ใช้ไงอันจังซี่ก็ อันห่างแน่จังซี่ครับห่างแน่ก็พอดีครับตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ คันมากกว่านี้จังซี่มากกว่านี้ก็บัดที่ครับเพราะว่าหยังว่าที่เพิ่นคือว่ามันเป็นสวนผสมครับสวนผสม อีก2 เดือนนี้อีกประมาณ2 เดือนจอดกันเลยนะครับนี่ สิออกมาหากันจอดกันไปเลยครับ บูเข้าไปว่าได้หรอกจังซี่ครับมันสิเริ่มแตกเริ่มแตกแล้วจอดมากเลยพอมันจอดกันแล้วพอมันแตกมาหากันแล้วบัดนี้ ไปบ่เป็นเด้ครับพี่น้องบัดนี้ไปบ่เป็น แท่งนอกับแท่งยากบัดนี้ครับมันสิแท่งออกมากับนอน้อยๆแน่ๆไปซั่นล่ะครับบัดนี้นั่นล่ะปัญหามันคือว่าคันเฮาปลูกแบบว่า จ่อกันหลายที่กันหลายจังซี่ก็ ปัญหามันก็คือว่าสวนข่านี่ต้องให้เป็นข่าอย่างเดียวครับอย่ามีแนวอื่นปนอันนี้เพิ่นปลูกกล้วยก่อนเด้ครับนี่ บ่แม่นปลูกข่าก่อนกล้วยเด้ เพิ่นปลูกกล้วยก่อน เพิ่นก็ว่าโละสิโละกล้วยออกจัง สิเอาข่ามาเสริมอันจังซี่มันเห็นบ่นี่ครับที่แรกมันก็ห่างอยู่แหละครับที่แรกก็ห่างอยู่จังซี่ เอาไปมาโดนๆมามันก็เป็นที่แหละเพราะว่าข่ามันใหญ่เด้ครับถ้าข่าใหญ่ข่าสูงขึ้นมาแล้วมันบ่แม่นซะแหละครับ มันสิคุ้มไปหมดครับบัดนี้ คุ้มฮอดกล้วยพุ่นล่ะครับต้นกล้วยมันสิต่ำกว่าต้นข่าเด้ครับพี่น้องบัดนี้ลำข่าเกษตร มันสิต่ำกว่าคือจังซี่มันก็2 เมตรกว่าแล้วเด้ครับส่ำนี้อายุ5 เดือนก็ได้ครับ ความสูง2 เมตรกว่าแล้วครับ ความสูง มันเป็นสวนผสมครับที่แรกเป็นสวนผสม ครับ หม่องใดก็อยู่นอกๆแน่จังซี่หม่องใดอยู่นอกๆแน่คันเอากล้วยออกแล้วมันก็สูงสิครับอันนี้3 เมตรเลยครับนี่ ครับ อันนี้3 เมตรเลย ค่า5 เดือนครับ ขึ้นไป3 เมตรเลยครับ สูงกว่าต้นกล้วยอีก พูดครับ อยู่นี่แต่ว่ามันว่าจังได๋ก็สร้างแยกบ่ทันได้ครับพี่น้องถ้าเฮาเอาไปแยกไปแล้วมันสิมีปัญหาตอนก่อใหม่จังซี่ครับหลุมใหม่ มันสิบ่สมบูรณ์อายุบ่พอว่าจะไป อายุบ่พอ ก็ให้พี่น้องรอซะก่อนรอให้มันได้อายุ8 เดือนก่อใหญ่ปานใดก็แล้วแต่ก่อใหญ่แฮ่งดีครับอายุหลายเท่าใดแฮ่งดีครับเป็นปีแฮ่งดีครับ มันจังแข็งแรงมันจังต้านทานโรคได้ครับ ถ้ามันยังน้อยอยู่ก็ถือว่า มันบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดเด้ครับสมบูรณ์แบบ คือจังซี่ครับกกกล้วยกกหยังมันก็ มีต้นมีฮอดต้นบักหมาก ปนกันมามันเป็นสวนผสมครับที่แรก แต่ว่าถือว่าดีสุดยอดแล้วครับนี่ซ้ำนี่ก็ได้ สุดยอดแล้ว งามครับ ช่วงหน้านี่หน้าฝนพี่น้องฝากมาถามว่า ปลูกนาใดมันดีว่าซั่นบ่ ข่านี่ที่ครับข่าเกษตรแดงใหญ่ บ่ว่าสิเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่บ่ว่าสิเป็นข่าเกษตรแดงน้อย ข่าชนิดใดก็แล้วแต่ ตามที่ผม เรียนรู้มาคือกันแหละครับข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ปลูกได้ทุกฤดูกาลเด้อครับพี่น้องงามได้ทุกฤดูกาล ถ้าหน้าแล้งเฮาก็อยากเมื่อยจักหน่อยเพราะว่าหยังบ่ซี่กันเฮาต้องอาศัยน้ำเด้อครับ ต้องมีบ่อน้ำต้องมีแหล่งน้ำเด้อครับข่าเกษตรแดงใหญ่นี่หน้าฝนก็แล้วแต่หน้าฝนก็ถ้าฝนทิ่มช่วงเฮาก็ต้องให้น้ำคือเก่าให้ความชุ่มชื้นคือเก่าเด้อครับพี่น้อง ให้ความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเฮาต้องสังเกตเบิ่งดินเฮา สังเกตเบิ่งดิน ถ้ามันซุ่มมันซื่นอยู่จั่งซั้นก็บ่ต้องครับถ้าจังซี่เพิ่นธรรมดาเพิ่นก็เอาหยังมาปกแล้วครับ เอาเฟืองเอาฟางมาปกมากบแต่ว่าขาดบ่ได้คือขี้งัวขี้ควายครับอย่างามดีที่สุดก็คือขี้งัวขี้ควาย มีหลายเท่าใดแฮ่งดีครับใส่โลดใส่รอบๆกอเด้อครับพี่น้องจะใส่ในกอเด้อใส่รอบๆรอบๆจังซี่ครับ รอบๆรอบๆข้างล่างสิครับ กอใหญ่ครับนี่ข่า5 เดือนพี่น้อง งามครับ ข่าอายุ5 เดือน สะอ่อนให้ กอใหญ่ สูง ครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้พันธุ์เด้อครับเด้ออยากได้พันธุ์ข่าเด้อโทรมาหาผมเด้อครับพี่น้อง ติดต่อมาหาผมเลยครับ สวนของผมสวนของพ่อแปลงนี่แหละครับ 0630244651ครับ ครับ ปรึกษาได้ครับแม่นบ่ทันเอาก็สร้างปรึกษาได้ซะก่อนเฮาสิปลูกจังไดวิธีปลูกเฮ็ดจังไดครับจังซี่ ปลูกในสภาพดินอีหยังปลูกฤดูใดปลูกแบบใดยกร่องแบบใดหรือว่าเฮาเฮ็ดปรับดินแบบใดจังซี่ครับปรึกษาได้หมด ครับพี่น้องบอกทุกขั้นตอน บ่ได้เสียเงินหรอกครับปรึกษาก็ได้เว้นจากสั่ง ถ้าพี่น้องอยากคันสบายใจก็คือ ให้ได้ค่าสะก่อนจังซี่ก็ได้ครับได้ค่าสะก่อนจังโอนเงินให้โอนเงินเอาเด้อครับพี่น้องบ่มีเก็บเงินปลายทางหรอกครับโอนเข้าบัญชีเอาครับ โอนเข้าบัญชีก็ได้ บ่มีเก็บเงินปลายทาง สบายสบายได้ค่าแล้วก็จังโอนก็ได้ครับ ของฮอดแล้วก็จังโอนก็ได้ครับ บ่มีปัญหา ครับ เป็นตาสะออนเนาะพี่น้องพุ่นล่ะ ค่า5 เดือนไหมครับ ผมโทรไปถามเจ้าของเพิ่น แล้วก็จังแม่นบ่แม่นข่า5 เดือนแม่นอีหลีถามไทบ้านเบิ่งก็ได้ว่าเด้อครับนี่ สุดยอดแล้วครับผมว่างามคักงามเนี่ยแล้ว ข่า5 เดือนก่อใหญ่พร้อมสูง3 เมตรครับ เฉพาะ3-4ก่อแต่ว่าเข้าไปทางในมันก็บ่เท่ากันปานใดแหละครับเพราะว่ามันเป็นสวนผสม ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมคือเก่าครับพี่น้อง ขอบคุณมากๆครับสำหรับพี่น้อง FC ที่ให้กำลังใจมาตลอดนะครับเนาะ งามเป็นตาสะออนครับพี่น้องค่ะยามฝนกับมันเกลี้ยงดีครับเฮานี่จะให้มันเกลี้ยงจังซี่แต่คันเฮาเอาหญ้าทีเดียวเท่านั้นแหละครับ ใบมันก็คุ้มครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากครับ